เคยไปกันต่อครับ พอดีเมื่อกี้แป๊บไปปรับ อ่าก็เรียกนะนะวิอ่าที่จับภาพผมมาให้มันอยู่ในที่ที่ไม่บังสายตา อ่า สิ่งต่างๆในหน้าจอของเกมนะก็เลยไปอยู่ตรงด้านขวาข้างบนรายชื่อ นิดนึงนะโอเคไปต่อ เย่เต็ม ทางไหนวะ
Where are we going?
Where we going นั่นนี่จะไปยังไงอ่ะ เอา โหฉากยอดละเอียด อ๋อนู่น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  แต่คือตัวอะไร
No room for error.
เจ็ดสิบสองเว้ยเจ็ดสิบสอง พุ่งหนีก่อน อ้าวแล้วกี้เราวนกลับมาเหรอ โอ้พระเจ้า หลงทิศหลงทางฮะ ไปเนี่ยวนซ้ายไปก็คือกลับเหรอ เอาดูดูดู วนซ้ายวนซ้าย สี่หกโอเคอยู่ลุยมัน โยยิมโกะแฟรี่ ไปทาน แฟรี่ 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 แฟรี่โอ้ยโดนจับเลย เออโอ้ยลุยมัน
Gladio.
ดอนฮัมเมอร์
Sorry to break this up. My bad.
โอ้โห
Don't drop your guard.
I didn't!
แฟรี่ ไม่มีจักรยานอยู่ เออ ปุ้ง ฟ็อก ชาลี่ พิเตอร์
Prompto.
ขอบ ทอง
All in bullet time, baby.
เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
Glad that's over.
Indeed.
เฮ้ A บวก
No time to waste.
A A บวก
But of course, Your Highness.
อ่ะ เรือบินของจักรวรรดิจะต้องลงข้างล่างเปล่าอ่า
It's worn down, but still the same.
Just like I remember.
Always came in handy.
Used to be filled with people.
อ่า
Let's see that it is again.
โอเคไป
Got a tough one on our hands. We're done here.
เยอะอย่างงี้ใช้ แหวน
Just the thing.
โอ
Feisty little devils.
้ ย่าบอบโต
You all right?
ดู
Nice try. Just the thing.
Iggy's looking pretty rough.
อาลีอาลีโอ้อาลี
Right, got it.
คอมพิวเตอร์เลย
Don't worry, I got this.
Get a grip.
คอมออดิโอไทเมอร์
Gladio.
Sorry to break this up!
Nice work, Gladio.
Yeah.
Not yet.
เอโอกิโอ ช่วยด้วย
You all right?
I'm fine.
ดอนแลมเมอร์เอ้า กดิโอ โอ้ยก็ไม่ทัน หนีดีกว่าครับ กดไม่ได้ฮะต้องฆ่าก่อน ปารี โอ้
That was a close call.
สุดยอด
Only a little bit further from here. I think my heart might be slowing my legs down.
Fight through it. Can't make it without you.
เติม เอ็มพี ก่อน
Ah,
เอาไปให้มอส
yes, sir.
นุ่งเลยนี้ โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ ปารี เคาน์เตอร์ โอ้ใจเกลี้ยง ยังไม่อยากใช้ของของน้อยอ่ะลองให้รูบี้นั่น เฮ้ยวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีดีกว่า เออ เกรูบี้ช่วยด้วยคาเบนเกอร์ รูบี้ไลท์ นี่ไงเราลุยดูเต็มป๊อปคารี่ ป๊อป โอ้ อิกนิส บล็อก เคาน์เตอร์ ซัมมอน ไททัน โอ้ ดู ดูที่นี่โคตรมันเลยในอินซอมเนียแล้ว เนี่ย โอ้โห อะไร <laughs> เอ้า มีคน เอ้ยยังไม่ตายเหรอ เจ้ายังไม่ตาย เออ โอ้ ลูบี้จ๋าแคนแบงเกิล บล็อกแพรรี่ ใกล้ตายแล้วอะ ตัวน้ำแข็ง กุ้ง บล็อกแพรรี่ เคาน์เตอร์ โอ้ อามิเกอร์ โย เอเอบวกเอบวกโอเค โอ้โห มีมอส สุดยอด ไป ไปกันต่อ
Impressive.
ไปเลยครับ
Ifrit the Infernian. He doesn't share the Glacian's fondness for mankind. But you can expect a warm welcome. I shall await you above.
โอ้ อีฟีด มรสุมในตำนานนะเป็นมรสุมแห่งไฟ กลายเป็นมรสุมของ
Stay cool. He's gonna bring the heat.
ศัตรูไปซะอย่างนั้น ว้า โอ้นี่ไงย้อนไปที่ตอนเริ่มต้นของเกมนะ
Hang in there, buddy! Stay down. We'll keep him busy.
Noct! Over here! Quickly, before he strikes again!
Here it comes!
โอ้โห
I got your back!
Here you go.
Let's go!
อีฟิต
Well, here we are.
ลุยมัน เอ้ยบอบโต เออใช้ซะหน่อยฮะ กอลาเมอร์ กรอบทอง
Sorry to break this up!
โอ้โหเก้าเก้าเก้าโอ้โห ปุ้ง โอ้ยโดนจับ
Hey, don't let your...
My guard down.
You got it.
ปุ้งไกลๆตูมสองแปด อ่าตะมอน เอาว้าวเอ้าตะมอนถุยไปมา ดาบไม่เคยเห็นตะมอนตอนนี้ปลามุดเหรอ โอ้สวย นั่นไงปลามุด โอ้โห เราใจจริงเลยฉากสุดท้าย โอ้โห สวย โอ้ อัลติมาสวอร์ด โอ้โหโอ้โห ฟิตหลบ โอ้โหท่าหลบเจอ เดี๋ยวจะเต้นจุกว่า โอ้โห โอ้โห บามุดเหมือนบุตรตาผู้หญิงเลย โอ้โห ดาบ โอ้โหช่วยกันระหว่างบามุดกับเรา มองตาก็รู้ใจ โอ้โห งามงดเอ้ายังไม่ตายเหรอ
So even that wasn't enough?
โอ้ย
It's done for the worms.
Out of the frying pan, dot, dot, dot.
We need to put this thing out!
โอ้โห
Want some?
Ka! Ka!
Come on, let's move.
Yeah, yeah, I'm coming.
Sometime today, some things never change.
โกโก้ โกโก้ ลุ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 ทัน ไม่ทัน จอยเมอร์
Move it or lose it!
Sorry to bring this up.
ช่วยด้วยตายอยู่ โอเค ได้ดีมาก
One false move and we're done for.
Little positivity might be nice.
Voila.
นี่ใช้น้ำแข็ง โอ้ ตายแบตจะหมด ฟิสเตอร์ ผมต้ม ความตาย โอ้โห ลอง พุ่ง ฟันฟัน จอยเมอร์
Gladio. Pronto. Okay.
We'll turn the tables yet.
โอ้ยอย่าเล่นพูดเลยอ่ะอยู่กันเอง โอ้ จอยเมอร์
Sorry to break this up.
โอ้โหทีมฟิต
Nice work, Gladio.
สุดยอด
Yep.
เอ อ
Feels like I'm just hitting air. And the flames grow hotter.
What can we do to kill it?
Stay back so it doesn't kill us!
โอ้ยยอด อามิเกอร์เลย
Okay.
จอยเมอร์
The flames never stop.
Burning super hot now!
Going out in a blaze. Fight fire with fire. All that's left is the takedown. No holding back.
จอยเมอร์
Gladio. Nice work, Gladio.
ฟ้าของตายโอ้โหแบบตื่นเต้นมาก การต่อสู้ครั้งนี้ บาลี่ ปุ้ง ลิบาลิเบเทีย
Just the thing.
ผมคม แพรรี่ พุ่ง โอ้ ช่วยด้วย
Solid garments are ill-fitting for a king. Clean up my act.
โอ้โห ตายยากเหรอตายยากเหรอ แพรรี่ พุ่ง รอแฮมเมอร์ ดัมมอน
Nice work, Gladio.
โอเพอร์ เจเทียน่า โอ้โหสวยชิบเป่ง โอ้โห ชีว่า โอ้ยงามงด ไดมอนด์ดัส โอ้โห โอ้ย จมพิษ พิฆาต โอ้โห สวยอ่ะ โอ้ โหเป็นฉากสุดยอด อินเฟอร์เนียนชาร์ด
What did she say?
ก็คือเราได้
Told me to bring back the light.
That's our next stop.
On we go.
โอ้โหสุดยอดก็คือได้โมโนสูดิฟีดมาด้วยแล้วใช่ไหมตอนนี้สุดยอด ว้าวไป โอ้สุดยอด ผมว่าพอสมควรแก่เวลาเหมือนกันนะเออโหฉากสวยๆครับที่หน้าปราสาทพระราชวังของเราจบตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โหมากมาก ก็คือเรากลับมาจากที่หลับไหลมาสิบปีนะแล้วก็มาถึงมาเจอกับเพื่อน ที่แฮมเมอร์เฮดแล้วก็มาที่พระราชวังนะแล้วก็สู้ โหมอนก็ สนุกเหมือนกันนะโยจิมโป้บ้างนะ เบมอสคิงนะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้นะอีฟฟีดโอ้โหสุดยอดชอบชอบชอบมันมาก อลังการงานสร้าง โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ตามชมมาบ๊ายบาย